Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
กำลังอัดครับกำลังอัดอืดอืดอืด กำลังอัดครับกำลังอัดปลาอะไรก็ไม่รู้ ยี่สกหรือเปล่า นะ ไอ้บึกเปล่าไอ้บึกเปล่า ขัดไม่เข้าเลย อัดไม่เข้าเลย ออกมาแล้ว มานะครับ รถถัง รถถังใหญ่
ห้าโลมีแน่ครับ ประสบความ ยาก รักยิ่งกว่าลูกอีก ปลดล็อกได้เต็มสบายใจเลยนะ ปลดล็อกสักทีนะฮะ เนี่ยปลดล็อกแล้ววันนี้ มันจะได้เลิกบ้าสักที มาดูหมู่บ้านประมงนะครับหมู่บ้านประมง นี่ ชาวประมง ครับ ได้มาก็มาทำอยู่ทำกินนะครับไม่ได้เอาไปไหน มันมีประโยชน์ทุกอย่างช่วงนี้เศรษฐกิจมันแย่ คนที่แก้คือตัวเราเองอย่าไปหวังกับลุงเขาเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าปลาที่ได้มาวันนี้ มันเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย มีไข่ไหมครับ
เต็มท้องเลยครับ
เต็มท้อง
มีแต่ขี้
โอ้โห นี่ปลาตัวผู้นี่นี่ โหเรากิน เราสังหารมันเป็นล้านตัวเลยสิบล้านได้ไหมนี่
เลย <laughs> ล้านตัวแล้ว
ขอโทษด้วยนะกูก็อยากอยู่มึงก็อยากอยู่ แต่กู กูเพื่อชีวิตกูเว้ย อย่างไรอะนะ นะป่าจมกะ
ปลาส้มปลาจีนนี่
เฮ้ย
รอยยังแรง